สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี มาหอนแล้วครับพี่น้องครับ สถานที่ทำการแสดง ตอนนี้รถหลายรถเทิงรถ ตลาดรถหยังว่าท่านได้ออกไปเหมือน วันนี้เขาจะทำการแสดงกันที่นี่ครับพี่น้องครับ ที่ตลาดไร่วนาสินบางละมุงพัทยาครับพี่น้องครับวันแรกนี่จะเริ่มมาให้กำลังใจได้พี่น้อง ลงมา รอบนี้สามวัน สุดท้าย ก่อนสิกลับขึ้นสู่ภาคอีสานแล้วกัน วันที่ยี่สิบแปดเป็นการปิดวง สาวหน่อยครับพี่น้องครับ พอมีหมองอยู่หมองเศร้าเลยพี่น้องลงมาโอ้แดดครับ แดดให้ แดดแสบตาง่วงนอนเลยพี่น้องบัดนี้ นี่คืออยู่หลังตลาดครับพี่น้องหลังตลาด ตลาดไร่วนาสิน อยู่วราสินอยู่ที่ บางละมุง พัทยาครับพี่น้องครับ พี่น้องอย่าลืมมาให้กำลังใจกันแล้วกัน ก่อนสิ กลับขึ้นไปปิดวงครับพี่น้องครับ โอ้ยฮ้อนหลายจน เวทีอยู่ไฟเลย เวทีอยู่ไฟเลยไฟเลย ทางไหน
รถแม่ค้าครับ
นี่ก็จะเป็นหลังเวทีเลยนะ
ตักแล้วจะไปทางไหนไปที่ไหนมั่งไหน ว่าน้องก็ฮอดถึงว่าฮอดตะลุแล้ว
โอ้ตลาดใหญ่เติบนี่พี่น้อง ผลหมากรางใหม่นะอยู่ในกินกันไร รถครัวอยู่ไสรถครัวเฮา
พอรถขั้วเดี๋ยวนี้อยุทุกหมอง
อยู่ทุ่งหมองเลยบ่
อยู่ข้างทางด่วนหนึ่งเขา
โอ้
จอดหนึ่งเขาไหม
จอดอยู่ทางด่วนหนึ่งเขา
เอออยู่ข้างอ่ะ
บ่คือคักคือแน่แต่ว่า
ยันทีมงานบ่ได้กินข้าวกินน้ำได้พออยู่ใส่กันได้หนึ่งว่าสิไปหนึ่งในปั๊มเนาะยันเขาไล่หนี้
เอ อ เด้โอ
อยู่ข้างทาง้ด่วนเลย
คัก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  เจ้าเจ้าเจ้ารู้จักหน้าที่ดีเว้ย
คันว่าหนึ่งไก่โอ๊ยมาหอดนี่จังได
โอ้มาแดกข้างในแดกตัว สวัสดีครับ หมดมาอย่างน้อย ได้ที่แล้วมั้ย ส่วนรถบัสจะไปจอดจอดอยู่แง่พุ่นเลยพี่น้อง ผมเงาสิเศร้าบ่มีพี่น้องได้เศร้าน้ำไต ท้องรถท้องเรือไป นี่รถ ครัวเฮายังบ่มีหม้องจอดเลย โยนไข่ไว้ทันใด
เส้นหลังกับปิดบ่ได้เขาเจ้าไปกินขยะ
เออ
เฮ็ดหยังก็บ่ได้ดอกตั้งเวทีแล้วเฮ็ดหยังบ่ได้ดอก
อืม
มันเขาเรียนกินขยะเนาะ
อืม
ยากอยู่ดอก
ก็สิอยู่นำจังซี่แหละพี่น้อง
สาคิด
หม้องนี้คือได้หม้องอยู่หม้องเซาดีแท้ว่า ได้หม้องอยู่หม้องเซาดีแท้ท่านนี่
นี่แหละว่าผมไง
เออห่มบักใหญ่เลย ห่มไม้
ใบมาบัดนี้เรียบร้อยแล้ว
ห่มไม้บักใหญ่ <laughs> อันนี้ก็คือกันโอ้
ตะเกียบ
มาเบิ่งวงสองว่าเขาอยู่ใด นี่ก็สิประมาณนี้ครับพี่น้องครับช่วงนี้ที่มาฮอดแล้วมาฮอดเกือบทุกขั้นแล้วครับพี่น้องครับ ทีมงานเฮา ว่าท่านนี่ก็ได้ห่มใหญ่ดีแท้บ่
โอ้ยโฮมไรเหรอนี่เดี๋ยวนี้
<laughs>
ไงอยู่แล้วตะกี้บัดนี้โฮมไรแล้วบัดนี้มันเที่ยง
อันตะเวนตะเวนลงมาทางนี้แฮงบ่มีหมู่อยู่เลยเนาะ
มาทางนี้เลย
เออ หลังเวทีต้องอยู่นี่แน่นอนพี่น้องไล่กันตั้งนี้บ่ได้ <laughs> คิดว่าเด้อ นี่บ่หน้าเวทีอยู่นี่ที่เวทีเฮา
อันนี้หลังครับ
หันหน้าทางไหนบัด หันหน้าไปพุ่น อ๋อ นี่หลังเวทีอยู่เสาไฟนี่หันหน้าไปทางพุ่นทางพี่
เดี๋ยวกันเนี่ยกันเดียวมั้งทั้งหมดก็ติดเครื่องไม่ได้ไม่ได้ออกได้เขาได้เลย
จังได๋ก็ออกบ่แล้ว ซุ่มเสลายอยู่นี่ก็ออกบ่แล้ว
เอารถบัสมาเอารถบัสเสียบพอซ่อมกันเลย ขั้นไหนเสียบได้เสียบ
หรือปลาที่เขา
เนี่ยแมนผมจะออกเออผมจะกันออกให้นี่แหละ
ประยุทธ์ ไอ้ไอ้ตรงนี้มันปิดเลยนะเดี๋ยวถ้าถ้าเรามีรถเข้าไปได้เนี่ยปิดเลย อ่า
อ๋อ ปิดซอยนี้เลยใช่ไหมนี่ ถนนเส้นนี้ปิดเลย เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราเปิดประตู เออบอกรถบัสเข้ามาแล้วกระบะยัด
ปาโกมาปาโกมา เอ้รถคันนี้รถ ยังไม่ได้ออกรถคันนี้ อ่ะประมาณนี้ครับพี่น้องครับ โอเคครับคลิปนี้ไว้สนิทพอไม่ได้คลิปหน้าขอบคุณแฟนคลับ เอฟ ซี ที่ติดตามอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่องพ่อพญาอาทิตย์ลำพูน Official ครับพี่น้องครับเมื่อแรกอย่าลืมมาให้กำลังใจด้วยพี่น้องเด้อนี่คือรอบสุดท้ายแล้วก่อนสิปิดวงครับพี่น้องครับ ที่ตลาดวราสินบางละมุง พัทยาครับพี่น้องครับ